สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะกลับมาอยู่กับการแข่งขัน StarCraft ครับ และนี่ก็ อยู่ใน Classic Match ครับผม เป็นแมตช์ที่ผมอยากนำเสนอแล้วก็พากย์เก็บเอาไว้ดู เพื่อเป็นความทรงจำฮะ ก็จะอยู่ใน playlist Classic Match ครับของ StarCraft เลยผมจะแยก playlist ไว้ให้ครับ พูดง่ายๆว่าคัดมาแล้ว การเจอกันระหว่าง Maru แล้วก็ Serral ครับใน map Pillar of Gold นะฮะเกมนี้ Maru ก็ผู้เล่น Blue Terran ครับอยู่มุมขวาบนของแผนที่ครับแต่กลับมาเป็น Serral ครับ อยู่ซ้ายล่างของแผนที่ฮะ เล่น Red Zerg วาง supply depot แล้วก็ กำลังจะปิด ramp ครับ Maru map ค่อนข้างไกลกันนะอยู่กันคนละมุม map เลยครับ เป็นการ expand ค่อนข้างง่ายฮะเพราะว่า expand อะ จุดเกรงใจมันจะมีแค่สี่ mineral ฮะเออ สี่ลายอ่ะเออสี่หลุมสี่หลุม mineral ที่มันจะเป็นจุดเกรงใจครับก็จะซ้ายบนกับขวาล่าง ส่วน สี่ expand หน้าหน้า ramp หลักเนี่ยสบายเลย โอเคแล้วก็ fast expand กันมาครับทางฝั่ง Serral แล้วส่วนทางฝั่ง Serral ไม่ได้วางแก๊สวางอะไรกันเลยนะส่วนใหญ่ก็หนึ่ง hatch หนึ่งแก๊ส แล้วก็หนึ่ง pool ลองเงินรอบนี้แล้วขึ้น pool ครับ โอเคสิบหก pool ไม่ใช่ supply สิบหกนะฮะ ยี่สิบสองด้วยต้องบอกต่อไปยี่สิบสอง pool ทางฝั่ง Maru ครับอัปเดต Orbital Command ส่วน Barrack เสร็จแล้วก็ขึ้น Reaper ครับแล้วก็เก็บแร่ แล้วก็รอเงินเพื่อขึ้น Command Center ที่สอง มาแล้ว Command Center ครับ จุดอ่อนแอเลยของแบบนี้ของ Terran ก็จะเป็น ramp นี้แหละครับ ในจังหวะ expand เนี่ยเออก็ต้องอย่างน้อยอะถ้าเสีย เสียฐาน expand สองไปอะเขาต้องเขาต้องบล็อก ramp ที่มันจะขึ้น main base ไว้ให้ได้ครับ ก็เร่ง macro รัวๆโดยมี unit มารอกันเป็น Zergling สี่ Queen สองครับแต่ Reaper ของทางฝั่ง Maru มาแล้ว โอ้แล้วจะ expand ฐานสามเลย ต้องดองเงินเยอะเลยนะ แล้วมาแล้ว โอเค มี Zergling รอกันอยู่ครับ ป่วนได้อยู่ ชวนทะเลาะครับผม Maru ระหว่างนั้นก็ขึ้น Factory นะ สร้าง Reactor แปะกับ Barrack เรียบร้อยครับ ระหว่างชวนทะเลาะอยู่เนี่ย โอเค แล้วก็น่าจะเป็นสอง Hellion ครับ แบบค่อนข้างไกลกันเลย แล้วก็เจอ Zerg ด้วย Hellion ก็น่าจะ ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ นะมาแล้ว เพราะมันมันแค่หนึ่งแก๊สไง ก็น่าจะเป็นแค่ Hellion ครับ เปล่า รอนะ ผมรอดูใน production line เนี่ยสอง Hellion แล้วครับ แล้วก็เพิ่งขึ้นมาอีกหนึ่งแก๊สครับผม แล้วฝั่ง Reaper ก็ scout นะฮะ เน้น scout ไปฮะ ดูว่าเขาเล่น tech อะไรครับ harass นั้นเป็นเรื่องรอง แต่กลับกันนะตอนนี้ทางฝั่งนี้ยังไม่เปิด tech อะไรเลยฮะ ขึ้นมาเพียงแค่หนึ่งแก๊สเท่านั้นครับ แล้วก็มา expand ฐานสามเน้นไปที่ Eco รัวๆ เห็นเน้นไปที่ Eco แบบนี้ Maru ก็เลยจะเปิดเกมก่อนเลยครับ Mass Bay อ่า โทษทีฮะ Mass Hellion ออกมารัวๆเลย นี่มี Marine นะ คอย scout ให้อยู่ฮะ ไม่ให้ขึ้นบ้าน จังหวะนี้ Hellion สองกับ Reaper หนึ่งมี Queen ดักหน้าปากซอยมา ไม่ยอมครับ ทำลาย Creep Tumor ไป แล้ว Overlord ตัวนี้น่าจะเสียครับ เพื่อการ scout ฮะ ทางฝั่ง Serral ก็เช็คแล้วครับ โอเคของแก๊สนะ แล้วก็มีตรงนี้น่าจะ Mass Hellion มา น่าจะคิดว่าเป็น Medivac หรือเปล่า แต่ไม่ครับ Maru อะเลือกมาเป็นในส่วนของ Liberator ครับ แล้วรอนะ ไม่รู้จังหวะ Overlord ตายเห็น Liberator ออกมาหรือเปล่า โอเค Liberator ก็เป็นอีกหนึ่ง unit ที่ harass แนว mineral line ได้ดีเหมือนกันนะครับ ไปเปิด Defensive Mode เฉือนๆแนว mineral line ได้ครับ หลบๆเนียนๆเข้าไป จังหวะนั้นเห็นเป็น Hellion อย่างนี้ก็ ground unit ก็ขึ้น Baneling มาเลยครับทางฝั่งตัวเราแล้วไหลมานี่มี Spore Crawler ฮะ เป็นจังหวะคาบเกี่ยวเลยนะ เห็น Starport ปุ๊บวัด Spore Crawler ตั้งดักรอแล้วเสร็จพอดี แล้วก็ต้องอ่าฮะปิด Defensive Mode แล้วก็ลากมาใหม่ แต่จังหวะนี้ Hellion มาแล้วครับ เหล่า Hellion ของฝั่ง Maru ไล่ถ่าย Creep Tumor เข้ามาเจอ Queen ได้ Queen สักตัวไหม ต้องใครดีๆแล้วนี่ defensive mode ครับอ้าวสุดท้ายไม่รอดเจอ Queen สอยร่วงไป supply ตอนนี้ Maru เจ็บเยอะกว่านะ จากการพยายาม harass แต่ Serral ก็ตั้งรับได้ดีครับ สแกนเช็ค high ramp ตรงนี้มาเอา Queen มารอกันนะ พยายามขยาย creep Zerg ด้วย creep tumor ไปเรื่อยครับผม Serral สำคัญเลยโมเมนตัมของ Zerg อะครับผมเห็นเพื่อนๆอยากให้อธิบายนะ โอเค ผมจะโฟกัสไปที่ Zerg ก่อนละกันฮะ Zerg รุกก็ดีรับก็ได้ขอแค่อยู่ใน creep ของ creep tumor เขาครับ ยิ่ง creep tumor เขาคืบคลานไปใน minimap มากเท่าไหร่ นั่นคือเกมรุกของเขาไปในตัวด้วยครับ เพราะมันได้ทั้ง mobility แล้วก็ vision นะครับ creep tumor โดยอาศัยเหล่า Queen ครับ Queen กับ Hatchery แต่ Queen นี่จะเร็วสุดครับ เพราะ Queen มันใช้แค่ energy เท่านั้นครับ แล้วสำคัญเลยการขยาย base ฮะ Zerg ต้อง expand ไวกว่า สองเผ่าที่เหลือครับ ตาม basic นะ ถ้าไม่ได้ rush หรือ cheat อะไร สังเกตได้ฮะ ตอนนี้Serral อ่ะมาเป็นสี่ hatch แล้ว คือ Maru ก็พยายามครับ เนี่ยพยายามป่วน พยายาม Hellion พยายาม scout ตลอดเวลา แล้วก็มาแผนเขาเรียกว่าแผน harass ประจำตัวของเขาครับ drop Marine ปะ มาแล้ว Medivac สองลำ เพราะถ้าปล่อย Serral ไปฮะ เงินมันจะฉีกครับ mineral เขาจะเพิ่มพูน mineral เพิ่มพูน army เพิ่มพูน creep tumor เต็ม map ไปหมดฮะ แล้วมันจะเล่นยากครับ นี่นี่คือ Zerg ที่เขาเรียกว่ามาตรฐานที่ดีมาตรฐานที่ดี แล้วก็มาแล้วฮะ แล้วเจอล้อมขึ้น โอเค แล้ว Zerg ก็คือต้องพยายามให้ล้อม unit ให้ได้ครับ โดย Zergling นะ เพราะว่า Roach อ่ะเขาจะยิงแบบล้อมเหมือนกันแต่ล้อมเป็นแบบ วงนอกอะฮะ Zerg จะเป็นวงใน Roach จะเป็นวงนอก Hydralisk จะนอกสุด ให้คิดถึงโดนัทอะครับ หรือวงวงปีของต้นไม้อะนั่นแหละครับ คือการโจมตีของ Zerg โอ้โหเจ็บหนักครับ แต่ Serral รอบนี้เจ็บกว่านะ เพราะว่า Baneling เป็น unit ที่ค่อนข้างมีราคาฮะ มันกลายเป็น unit ขั้นสองนะ Zergling อ่ะเป็น unit tier หนึ่งใช่ไหมฮะ Zerg ก็จะเป็น unit tier สองอ่า Baneling จะเป็น unit tier สองเพราะว่ามันต้อง mutation ไปหนึ่งขั้นนั่นเองครับ โอเค แต่จังหวะโมเมนตัมของเกม Serral ยังไม่เสียหายมากครับ ขึ้น expand base ที่ ห้า มาแล้ว ยาวๆ ภาพรวมตอนนี้supply ค่อนข้างสูสีกันอยู่ฮะ army ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่ครับ Maru ก็พยายามชวนทะเลาะอย่างต่อเนื่องนะตามสไตล์เขารอบนี้มี Widow Mine ฮะยืนค้ำหลังเอาไว้ให้ครับ พยายามจะกดดันเนี่ยฐานที่ expand ใหม่สุดมันจะมีการป้องกันที่ต่ำสุดและจังหวะนี้ Baneling ไหลเข้ามา Widow Mine เสียทรัพยากรไปเยอะมากครับ Serral รอบนี้ฮะแต่ไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันกลับไปเลยครับ อยากจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปหน่อยฮะแต่จะเป็นการโลภเกินไปหรือเปล่าหรือเป็นจังหวะหิวหรือเปล่าครับหิวครับเข้าไปแถมมาเพิ่มเฉยเลยครับ แต่ก็ได้นะได้ Marine ไปกองใหญ่เหมือนกัน เนี่ยได้ Marine ไปสิบสอง unit ครับผม แต่ก็เข้าไปเจ็บเพิ่มฮะจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับสำหรับ income นำไปยาวๆจาก hatchery ครับแต่ army ยังคงสูสีกันอยู่ แล้ว Overseer เห็นมาจังหวะนี้เออต้องไมโครดีๆฮะไมโครยิงให้ได้ก่อนที่ Widow Mine จะ set up missile ออกมา แล้วกำแพง supply depot ตรงนี้ ยังไงครับ เดี๋ยว supply มันจะบล็อกเอาฮะ Maru เอา Marine กด Stimpak วิ่งไล่ครับผม แล้ว Hellion ก็ up มาเป็น Hellbat แล้วนะ ดู tech ตอนนี้ก็ ค่อนข้าง ดูชั้นดูเชิงนะก็เรียกว่าแลก unit กันอยู่ที่การคุมพื้นที่อยู่ฮะตอนนี้ อ่ะเห็นได้เห็นภาพ unit ครับผม เน้นไปที่ Baneling แล้ว แล้วก็ harass ด้วยนี่แหละครับ Muta ฮะ โอ้โห ดูดิ Creep Tumor ลามมาถึงหน้าบ้านของ Maru แล้วครับ ประมาณกลางๆ ขวาๆ ของ minimap ฮะ แล้วแกก็ expand ไปเรื่อยเลยครับตัวเรา supply max แล้ว ต้องมาไล่สแกนเคลียร์นะ ต้องเคลียร์นะครับ ไม่งั้นจะถือว่าแบบสู้กันในพื้นที่ที่เสียเปรียบอ่ะเออโดยไม่จำเป็น โอ้ยโอ้ย Marine Marine สอย Muta ยับ แต่เจอ Baneling ล้อมเข้ามาแล้วมี Zergling ล้อมเข้ามาอีกครับ ยังไงเอ่ยฮะต้องหลบเข้าหลัง wall ตัวเอง เกือบไปเหมือนกันครับ Maru ยังไวอยู่ฮะจังหวะนี้ Serral เขารอจังหวะแบบนี้อยู่แหละ เปิดพื้นที่หน่อย เปิดพื้นที่หน่อยไหม รอนะรอนะ Maru ก็เผลอไม่ได้เหมือนกันเจอบีบแล้วครับ Serral จาก minimap นี่คือกำลังพยายามเขาเรียกว่าหมากล้อมมาแล้วก็นี่ระเบิด wall มาเข้ามาถึงแนว mineral line แต่เอา เอส พี วี โหลไปได้เสียไปเพียงแค่หก unit เท่านั้น แล้วก็ไหลมาต่อที่เป็น Muta ครับ มี Marine ฮะกด Stimpak ฮะทำขึงขังไล่ไปก่อนนะ Muta ก็หลบฉากไปฮะ มาสู้กันตรง ด้านหลังแนว mineral line ครับ เนี่ยแล้ว Marine ยิงไม่ถึงนะ supply block ไปนิดนึงครับเมื่อสักครู่นี้ครับ Maru เจอ Serral กดดันอย่างหนักแล้ว นี่เผลอไม่ได้ครับ missile turret แตกไป เจอป่วนครับเสียแก๊สไปครับ Maru จังหวะนี้เสียในส่วนของ Medivac ไปแล้วก็ Marine ตรงนี้น่าจะตายหมดเลยฮะ เรียบร้อยไปแล้วจังหวะนี้ Baneling run by เข้ามาระเบิด wall supply depot เละเทะไปหมดเลยแล้ว run ไปถึงแนว mineral line ได้ เอส ซี วี ไปถึงห้า unit ครับ โอ้ Maru ต้องตั้งลำหน่อยแล้ว For the swarm ครับ Serral ก็ supply max ฮะขย่มรัวๆเลย Maru ก็ supply drop supply drop ครับ income drop กันไป แต่ระหว่างนั้นก็ยก command center ครับผมมา expand base เพิ่มเติมมา base ที่ห้าเช่นเดียวกัน แลกกับการ harass เนี่ย Serral เขาก็เจ็บเหมือนกันนะเพราะ Baneling นั้นอย่างที่กล่าวครับ มันออกแนวใช้แล้วทิ้งไงก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่มันก็ขึ้นไปอยู่ใน unit lost ด้วยเช่นกัน แล้วจังหวะนี้ Baneling นะ run by ไปโอ้สวยงามสวยงามแล้วก็ล้อมมาจังหวะนี้เรียบร้อยอืมได้ไปทั้งแก๊งครับ เจ็บหนักเหมือนกันครับ Maru รอบนี้ เป็นการ control vision control พื้นที่นะครับ การใช้ Baneling ของทางฝั่ง Serral แล้วไหลขึ้นมากด Stim Pack รอไว้เลยแล้ว Baneling ไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรนะ มันใช้เยอะไงเออ ยิ่งเอา Marauder มามาค้ำเนี่ย เอช พี ของ Marauder มันค่อนข้างทน Baneling ได้บ้างครับไม่เหมือน Marine แล้วก็ไหลกันเข้ามาจังหวะนี้ไถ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 ไปไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อครับ Baneling ชุดนี้แต่มี Zergling กับ Baneling อะไรกันเข้ามาอีกครับ ได้ไหมครับเก็บทอขึ้นไปก่อนครับของแพงปล่อย Marauder ตายไป โอเคไล่พื้นที่ออกไปแล้วก็ต้องไป expand hatch กันใหม่ครับ ดูการขยาย creep ของ Serral ฮะ เขาจะเอาหมดเลยนะที่บอกว่าเป็นหลุม mineral ที่เป็นจุดเกรงใจฮะซ้ายบนกับขวาล่าง เขาจะเอาหมดเขาจะกด Maru เอาไว้ให้ได้ครับไว้ให้ ให้อยู่ในแค่ห้าหลุม mineral หน้าบ้าน Maru เท่านั้น ดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับกด Stim Pack ไขกันมาไขมามีทอยิงค้ำหลังไว้แล้วก็ Baneling run เข้าไปโอ้เรียบร้อยเลยครับ command center ระเบิดไปฮะ ตัด income ได้ครับจังหวะนี้สุรับ แต่ Maru ก็ไม่ยอมเหมือนกันสวนมาฮะ เอาดิ command center แลก hatchery ไม่ยอมหนีด้วยยืนยิงอื้อนิดเดียว ยังไงได้ครับได้ hatchery ไปแล้วก็ pick up หลบออกไปครับ โอ้ แต่ก็เจ็บไปเยอะเหมือนกันนะ แล้วไงมูท่าแหมจะมาไล่เก็บ Medivac ครับมีทอแล้ว Baneling กำลังจะถึงตัวทอก็ pick up ทอเก็บขึ้นไปได้ ยังไวอยู่ครับ Maru โอ้โห เอ พี เอ็ม พุ่งมาถึงสี่ร้อยเกือบห้าร้อยนะเมื่อสักครู่นี้ ยังคงตั้งสติก่อน นั่นแหละ พยายามจะกดดันแล้วก็ชวนทะเลาะครับให้ Maru ว่าอยู่ใน mineral แค่ห้าหลุมนั้นเท่านั้นนะ แล้วก็เผาทรัพยากร Maru ไปเรื่อยๆครับแต่ Maru ก็ไม่ได้ยอมนะไม่ได้ยอมให้เผาอย่างเดียวครับ ก็พยายามจะไล่คืนกลับไปเหมือนกันฮะในการทำลาย creep tumor ครับรักษาพื้นที่ตัวเอง พื้นที่ที่ตัวเองต่อสู้ได้เปรียบและจังหวะนี้ไม่ยอมให้ expand ครับ เริ่มมาทวงคืนแล้วบ้างเหมือนกันแล้ว Zergling run มาถึงยังไงจะล้อมไหมได้มด Baneling ถึงตัวโอ้โหทอยังไม่แตกฮะ ยังแข็งอยู่นะ แต่จังหวะนี้ Zergling run by มาป่วนแนว mineral line ครับ Marine Marauder แล้วกด Stim Pack ยัดครับ อ่ามา มามุดอยู่ตรงนี้ก็ฟรีฟรีไอหูฟรีทั้งนั้นเลย มูท่านี่ไม่มีอะไรไปต่อกรทอเลยครับ เจ็บหนักแล้วนะเซอร์เรากลายเป็นเอา unit ไปละลายทิ้งเรื่อยๆ Maru เริ่มเป็นหนังกำแพงภูผาฮะ ต้องส่ง unit อย่าง Ultralisk ครับมาไถหน้าไปไถหน้าทอไป ยิงเจ็บเหลือเกิน แล้วโอ้โห Baneling ไหลลง ramp มาจังหวะดูจังหวะไข Maru อือหืออือหือโอ้อะไรมันจะเถื่อนนี่ขนาดโดนกดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย แล้วมาฮะไหลมายาวจังหวะนี้ ตามไม่ได้นะนอก creep Zerg แล้ว แต่ก็ป่วนป่วนหลายทิศหลายทางครับ ป่วนขวาแล้วก็มาตบซ้ายครับเซราวป่วนแนว mineral line ต่อเพื่อตัด income ครับ Maru ก็ income drop ไปนะ โอ้ income อยู่ตรงฝั่งเซราวรัวๆครับจากปริมาณ hatchery ฮะ ที่หลุม mineral ครับที่เขา control ไว้อยู่หมัดเลย เอาละฮะเขาเรียกว่า defensive Maru หรือ Wall of Maru มีแค่ห้าหลุมเท่านั้นจะบริหารทรัพยากรยังไงครับ Maru ตอนนี้ ยิงไคยิงไคยิงไคอ่าโอเคได้ Ultralisk ไป โอ้โหแล้วเอา Ultralisk มาปิด command center เสีย command center ตรงนี้ไปอีกแล้วครับ income drop ไปครับ Maru แต่ไม่เป็นไรอย่ามาเล่นด้วย mill ทีหลังฮะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้างไหมไม่มีเลยครับ เริ่มมี Ghost มาใน production line แล้ว โดยที่ Serral ยังไม่มี Lurker ฮะ น่าจะหยิบจับใช้ nuke หรือเปล่า หรือเอา Ghost มา snipe Ultralisk ก็ได้เหมือนกันนะ อ่า snipe snipe ยังติดเรียก snipe อยู่ โอเค จังหวะนี้ โอ้ เนี่ยสังเกต Baneling เขาไม่อยากได้ Marauder ครับ Marauder เกาะมันหนามากระเบิดไปแล้วมันเปลืองเปลืองตัว Baneling มากเลย จังหวะนี้ก็ป่วนฮะเขาเรียกว่าจุดบอบบางของ map นี้ครับ ซ้ายบนกับขวาล่าง น่าจะเป็นจุดปะทะหลักๆ โอ้ Maru ก็ยัง expand ไม่ได้เหมือนกันนะ เริ่มอึดอัดแล้ว เพราะหลุม mineral ทั้งห้าหลุมมันจะหมดก่อนไงฮะ กับการ Serral ขวาล่างเขาแช่ได้ยาวๆเลย เนี่ยดู Zergling วิ่งมาแนว mineral line ก็ต้อง micro เอส ซี วี ออกมาครับ แล้วก็อ้อยอิงหลอกล่อ อันนี้คือหลอกล่อนะ ให้เขาตี เอส ซี วี ไปแป๊บหนึ่งฮะ เพื่อที่จะได้เอาเหล่า เอ็ม เอ็ม ฮะเข้ามาเคลียร์ แต่จังหวะนี้ยังไง โอ้โห หลอกล่างขึ้นบนครับผม Serral ได้ เอส ซี วี ไปถึง สิบ ครับ worker drop ไปเหลือ ห้าสิบหก เท่านั้นครับ Maru income drop เหลือ พันเจ็ดร้อย เลยฮะ income มีส่วนต่าง หนึ่งพัน ครับตอนนี้ ก็ จังหวะนี้ยังไงยืนค้ำเอาไว้ครับ Marauder แล้วก็ทอ แต่แนวหลังแตกไปแล้ว อ้าว พัง พังพินาศ ทอแตกครับผม เพราะว่าเจอ Corruptor มาไล่ Medivac ครับ นี่ฮะ ต้องใช้ เอ็ม เอ็ม มาเคลียร์ Corruptor แล้วก็ Ghost ครับ snipe ตายไปหมดเลยครับ ใช้ Ghost snipe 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 อือหือ แต่ก็โดนตัด income ลดลดไปเหลือ พันห้าร้อย แล้ว worker เหลือเพียงแค่ สี่สิบกว่า unit เท่านั้นครับ Maru โดยที่เงินก็ไม่ลอยด้วยฮะ แล้วก็ supply ตามครับ เจอขยโยกอย่างต่อเนื่อง เจอขยโยกอย่างต่อเนื่อง หลังชนกำแพงนะครับ Maru โอ้ยาวๆนะ Serral ดึง ดึงยาวๆ เป็นการแก้ปัญหาแล้วครับ ยังไง พยายามจะป่วนนะ ป่วนฐาน expand มาจังหวะนี้ Serral เอากองทัพมารอต้อนรับแล้ว เห็น Widow Mine หลัดๆฮะ ยังไงเอ่ยครับ ไล่ไถเข้าไปเลยฮะ Baneling ครับ run by ไป run by ไปยัดเลยยัดเลยครับ จังหวะนี้ Serral ยัดหน้าเข้าไป โอ้โห Ghost snipe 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 damage มาจาก snipe ของ Ghost ล้วนๆเลยครับ โดยมี Marauder แล้วก็ Marine นะ ยืนไถหน้าไว้ให้ครับ แต่ supply drop นะ Maru เจ็บ โอ้โหสร้าง command center มากันเลยอ่ะ เออ ก็ command center ติดปืนใหญ่กันไว้เลยฮะ เคลียร์ Zergling ได้นะ แต่นี้เจอ Widow Mine ครับ โอ้โหแสบ แต่แนว mineral line นี้ก็โดนป่วนอีกแล้ว เรียบร้อย Supply ตามอยู่ worker ตามครับ แต่ army อ่ะยังพอมีครับ Maru ใช้ army ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่า Serral นี่ก็ตามสไตล์ Zerg ฮะ unit เรียกว่าใช้แล้วหมดไปทั้งหลายครับ มันก็เลยเปลือง resource นิดหนึ่งฮะ เรามาเช็ค resource loss กันหน่อยครับ Zergling โดนไปถึง ห้าร้อยห้าสิบหก ตัวฮะ เรียกได้ว่าเยอะจัดๆเลยนะ โอ้โห Ultralisk โดนไปหกทางฝั่ง Maru ก็เจ็บเหมือนกันนะ ทอโดน เอ้า ตรงนี้ก็โดน Widow Mine อีก ไม่เอา Overseer มาเคลียร์ครับ แลก unit กันไประดับแบบสองสามหมื่นอะมาแล้ว โอเค Overseer Zergling นะเอา unit ถูกๆมาเคลียร์ครับ โอเค Maru ได้ฐานซ้ายบนไปจนได้ครับทำให้มีเงินมาเติมเต็มฮะหล่อเลี้ยงชีวิตต่อไป โอ้เกือบแล้ว มี Infest มาว่ะ Infest สี่ครับ Infest สี่ยังไง แล้วอู้มุดดินไหลไปข้างหลังแล้ว Maru เหมือนจะไม่ได้สังเกตแล้วอยู่นอกสแกนด้วย Infest แล้วก็ข้างหน้าซัดเข้ามาแล้ว แล้ว Infest โผล่เข้ามาโอ้ตายอย่างไวเลยครับ Infest ไม่ได้ทำอะไรเลยฮะ เจอ Widow Mine ดักครับ แล้วก็มี Marauder ครับเจ็บหนักเลยแล้วจังหวะนี้Serral supply drop ยับ drop ยับ อือหือใครได้ดีมาก fight นี้ฮะอ้าวแต่ Maru ไงโดนถึงตัวแล้ว supply ก็ drop เหมือนกันอ้าวเริ่มเน่าแล้วครับ แล้วก็โดนล้อมกันเข้ามา จังหวะนี้ได้หมดเลยฮะโอ้ Serral ต่างฝ่ายต่างเจ็บนะ แต่ Maru เจ็บกว่าครับ Maru พยายามจะหนีไปสู้ในที่แคบฮะตามสไตล์การเจอทางฝั่ง Zerg ครับ แล้วไล่จับคนตกรถครับผมก็ snipe เก็บคืนกลับไปได้เหมือนกัน โอ้โห ตอนแรกเหมือนเหมือน Serral จะเจ็บ เสร็จแล้วก็ Serral สวน Maru Maru เหมือนจะเจ็บ แล้วก็วิ่งหลบไปถึงแนว mineral line แล้วก็สวนกลับมา โอ้โห ไฟที่แบบผัดกันผัดกันต่อยหน้าไปคนละทีอ่ะ ตึกตึกตึกเนี่ยเห็นไม่ยอมกันจริงๆครับเออมี Zergling มุดอยู่นะ นี่ฮะ นี่คือการแก้ Widow Mine ครับ เอาตัวหนึ่งอะไปป่วนไว้ก่อน อู้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ Corruptor ครับ มันจะมีท่าหนึ่งที่ใช้กับสิ่งปลูกสร้างได้ครับ เป็นการใช้ damage per sec นะ ยิงแช่เหรอฮะแต่ตัวเขาเองอ่ะยิงแค่ air unit นะครับ ต้องใช้ skill ในการโจมตี base เท่านั้นครับ และโจมตี unit ground unit ไม่ได้ด้วยโอเคไหลมาจังหวะนี้โดนป่วนแนว line ฮะ lift up ทางส่วนของ command center ขึ้นไปก่อนแล้วก็เอา เอส ซี วี หลบออกไปครับผมทางฝั่ง Maru โอเคได้สองได้สอง base บนแล้ว น่าจะคุ้มสอง base บนแน่นๆหน่อยฮะ อ้าวลงไม่ได้ครับมี Zergling burrow เนียนอยู่ มุดดินนั่นเองฮะ พื้นที่ไม่ว่าง แม่เราผู้เล่น Terran ก็คงบอกทำไมไม่เหยียบเหยียบมันไปเลยใช่ไหม เออเหยียบไม่ได้ครับผมต้องเอาสแกนเคลียร์ก่อนนะ นี่แหละฮะสแกนเคลียร์ก่อนแล้วก็ เก็บแร่ต่อมา income ดูดีขึ้นมาแล้วครับค่อยๆดึง income กลับมาครับ Maru จังหวะนี้ Marauder ค้ำหน้าไว้ ดูจังหวะ fight Maru ฮะ War of Maru War of Marauder Serral ก็แหม แต่เปิดเกมมาดีนะ ปิดไม่ลงครับมาอ้าวดับได้ล้อมมาจังหวะนี้ ยังไงเอ่ยฮะโอ้โห Serral ล้อมได้ได้น้ำได้เนื้อเหมือนกันแต่ Maru ก็เจ็บหนักครับต้องถอยกันออกไปก่อนนะ แล้ว Zergling run by เข้ามาใน base หลักฮะ โอ้โห Widow Mine มีไปทั่วจริง แล้วต้องไงไล่มาเคลียร์ Zergling ก่อนไม่งั้นฐาน tech แหกหมดครับ โอ้โหแล้วมีมุดด้วยต้องมานั่งสแกนหายฮะ Serral ค่อนข้าง mind control พอสมควรเลยนะปวดหัว เริ่มดึง supply Maru กลับมาแล้วครับ เริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะมาทักทายที่ด้านบนหน่อยครับเป็นหลุม mineral ใหม่ๆสดๆซิงๆ หาเหลี่ยมเข้าอยู่โอ้ย Widow Mine คุ้มค่าจริงจังหวะนี้ต้องเข้าเลยหรือเปล่าครับ Maru ฮะ supply ต่อด้วย เพราะ ไปเหยียบ Widow Mine เต็มๆเลยครับ Serral แล้วไล่จับคนตกรถแล้วหรือเปล่า จี จี เลยฮะไม่ไหวครับ อูจังหวะ high ground ครับขึ้น ramp อ่ะแล้วเป็น Widow Mine ตึมๆเข้าไปครับ supply สองร้อยกว่า drop เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะแล้ว Maru ก็จะใส่เลยทันทีครับ แล้วตัวเองก็น่าจะรู้ตัวเลยว่าไม่สามารถ match up กลับมาได้ทันนะเนื่องจาก mineral มันไม่พอแล้วฮะเนี่ยฮะ mineral คงเหลือมันเหลือแค่สามสี่เท่านั้น จี จี เลยครับอุตส่าห์ก็เรียกว่า map อะคลองมาได้ตั้งเยอะแล้วนะ แต่สุดท้ายทรัพยากรที่จะมาเติมฮะเพื่อทำให้เกมฝั่งตัวเองดำเนินต่อไปมันไม่มีแล้วก็ไปเสียท่าจังหวะพื้นที่ high ground ที่ติด fog ครับ เออคืออย่างฝั่ง Terran เขามีสแกน แต่ฝั่ง Serral เนี่ยต้องใช้ Overseer หรือว่าใช้ตัว unit พวก Zergling พวกอะไรฮะแต่เมื่อสักครู่น่าจะพลาด ดันขึ้นไปทั้งแก๊งเลยครับแล้วก็เจอ Widow Mine สอยตึ้มตึ้ม เละไปทั้งกอง เหมือน nuke ขนาดย่อมๆเลยใช่ไหม ปิด ต้องเรียกได้ว่าปิดเกมไหมไม่ไม่ได้ปิดเกม Serral เหมือนเหยียบกับระเบิดอ่ะ ก็โอเคยอม ประมาณนั้น เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ฮะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า ใน Classic Match StarCraft ครับผม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง StarCraft ไทยกันด้วยครับผม